วันนี้กับบรรยากาศฝน ตกหนักทั้งวันทั้งคืนครับ บรรยากาศก็จะชื้นไปด้วย น้ำฝนณตอนนี้ก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ประมาณ 2-3 ทุ่ม นี่นะครับผมที่ กลัวก็คือพวก งู มาซ่อนตัวอยู่กับ งูตะขาบ ซ่อนตัวอยู่กับความชื้นใต้พื้นไม้ เช่นพวก งูเห่า สัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษ ฝนก็ยังตก ยิ้ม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 อยู่ทั้งคืนนะครับ อากาศความเก่าความผุพัง นี่คือมอด ขึ้น อันนี้น่าจะเป็น ดวงไฟเก่า นี่ครับมอด นี่ก็จะเป็น เครื่องนอนครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าขาวม้า กับ ถุงนอน เดี๋ยวเราจะมาจุดตะเกียงกันครับ ต้องรอให้ท่อร้อนครับ บางทีก็แบบนี้ก็ให้ความ อบอุ่นกับเราได้เช่นกัน ตะเกียงนี้จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนครับผม เห็นไหมครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บนี่ สว่าง ตะเกียงก็ได้ความคลาสสิกครับผม ถ้าเปิดประมาณนี้ปุ๊บนี่เห็นนะครับท่านผู้ชม ว่า บรรยากาศค่ำคืนนี้ บางทีถ้ามาอยู่จุดนี้ก็เหมาะครับ ฝนตกปรอยๆก็ บรรยากาศดีครับ จะเห็นว่า โอ้ย โอ้ย ตาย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 พื้นไม้กระดกแล้วครับ เกือบล้ม นี่แหละครับ คือความลำบาก เวลาไปไหนมาไหน การทำคลิป เพื่อให้ท่านผู้ชม FC ได้ดู มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ แต่เพราะว่าบางทีก็แขวนกับนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะลองมาแขวนตะเกียงดู โอ้ นะครับผม นี่คือ ความคลาสสิกของตะเกียง วันนี้เราอยู่ที่ กุฏิวัด คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีด้วยกันทุกคนครับ บรรยากาศข้างนอกครับ มีน้ำหยดบนหลังคาติ๋ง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  มดก็เริ่มมาอีกรอบแล้วครับ ก็ให้ระวังพวก โดยเฉพาะแมลงป่องพวกงูนี่แหละครับ อันตรายนักแล เดี๋ยวจะขีด นี่ครับบางทีนี่ผม มีอุปกรณ์เสริม ไว้สำหรับค่ำคืนนี้ อันนี้ก็คือเป็นสายชาร์จ หรือถ้าเราไม่ได้ใช้กับสายชาร์จจากไฟบ้านก็ สามารถเสียบกับ power bank อันนี้คือ อุปกรณ์ดักยุง เดี๋ยวเราดู ว่ามันมีแบบไหนมั่งครับ ถอดตูดออกมา อันนี้คือเป็นที่ดักยุง ส่วนตัวนี้ก็คือ เป็นพัดลมดูดอากาศเพื่อให้ ยุง เข้ามาอยู่ในนี้ครับ เวลาเราเสียบไฟ ผมจะเสียบไฟให้ดูครับ เสียบกับ power bank นี่ครับ พอเสียบเข้าไปก็จะมี ไฟ เรืองๆ เดี๋ยวผมจะปิด ไฟโทรศัพท์เพื่อจะให้เห็น ความเรืองอากาศนี่ครับ สีแบบนี้ก็คือเป็นสีที่ล่อยุง เข้ามาเพื่อให้ ดูดอากาศเข้ามา ยุงก็จะเข้ามาตอมไฟแบบนี้ แล้วก็จะเจอพัดลมดูดอากาศ ตอนนี้พัดลมหมุนอยู่ พัดลมดูดอากาศก็จะมา ดูดยุงให้ล่อยุง เป็นการล่อยุง ครับเวลาเราประกอบเสร็จเรียบร้อย ยุงก็จะมาอยู่ด้านล่างนี่ ยุงจะเข้ามาอยู่ตัวนี้ นี่เหมาะครับเราจะตั้งไว้แบบนี้เลย เหมาะเหลือเกิน สำหรับ อุปกรณ์ล่อยุงดักยุงโดยใช้ power bank ถ้าเราอยู่บ้านก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ นี่ก็เป็นถุงนอนผมผ้าขาวม้า ครับวันนี้ก็ บรรยากาศ ที่หลับที่นอนของเราคืนนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ เป็นเพื่อน กันด้วยดีเสมอมาร่วมๆเกือบ 3-4 ปีครับ บางทีเราก็จะนอนฟังเสียงฝนตกคืนนี้ครับ ว่าเราจะนอนหลับฝันดีขนาดไหน บางคนเคยถามนะครับ เรื่องเวลาไปถ่ายคลิปแล้วเราเจอผีสางนางไม้อยู่หรือไม่ครับ บางคนเคยถามนะครับว่าเวลาไปถ่ายคลิปบ้านร้างแต่ละแห่ง เราเจออะไรสิ่งลี้ลับหรือไม่ก็ ส่วนมากก็ถ้าเราไปในทางที่ดีเวลาผมไปถ่ายทำทุกครั้ง ผมจะขอขมาก่อนถ่าย แล้วก็หลังจากถ่ายเสร็จก็จะขอขมาทุกครั้ง มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ บางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ก็ว่างั้นเถอะครับ คนไทยก็ไปลามาไหว้นะครับเนาะเวลาเราจะเดินทางไปไหน เช่นคนสมัยก่อนก็บอกว่าก่อนนอนต้องไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลในคืนนั้น บางครั้งก็เราก็ทำแล้วเราสบายใจ บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นสิ่งเรื่องงมงายนะครับ แต่สำหรับผมก็ ผมเป็นบุคคลร่วมสมัยนะครับ ทั้งสมัยเก่าทั้งสมัยใหม่ เราเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกัน อย่าไปเคร่งทางใดทางหนึ่งมากมาย เดินสายกลางนะครับ ก็จะทำให้เรามีความสุข นี่ครับคืนนี้ก็นอนสบายๆแบบนี้ครับ ถุงนอน อาจจะเป็นผ้าห่มหรือจะเป็น อันนี้เป็นผ้าห่มผ้าขาวม้าสำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ กับบรรยากาศฝนตกแซะๆแซะแบบนี้ทั้งคืน ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดปุ่มขอบคุณด้วยครับผม สวัสดีครับ